สวัสดีครับ FC Golfjetsup ทุกคนครับ วันนี้กลับมาอีก1 episode นะครับ เป็น episode ที่ 2 แล้วของลัทธิ one two นะครับ ในครั้งที่แล้วเนี่ยโปรเจกต์พูดถึงเรื่องของการสวิงไปแล้วนะครับ ในการเชื่อมของจังหวะ ให้เข้ามาสู่ในการตีจริงนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เทคนิคหรือจังหวะ ซึ่งรวม เพื่อไม่ให้เราสับสนนะครับ ในครั้งนี้เนี่ยโปรเจกต์จะพูดถึงการชิปบ้างนะครับ จะขอรวมทั้งการชิปและการระเบิดทรายไว้ในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับ ไปดูกันนะครับว่าลัทธิ one two จะทำให้ FC เล่นลูกสั้นดีขึ้นยังไงนะครับ ไปชมกันครับ Golfjetsup ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หลุม 9 ของสนามสุวรรณนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้สภาพสนามเนี่ยกลับมาสมบูรณ์ 100% แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยในคลิปแรกเนี่ยจะเห็นว่าจะมีการทำ coring ที่กรีนนะฮะ ก็ หลังจากนั้นก็ผ่านมาเป็นประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้สภาพสนามกลับมาสมบูรณ์ตามแบบฉบับของสนามสุวรรณเรียบร้อยแล้วนะครับ รอให้ ท่านนักกอล์ฟและ FC Golfjetsup มาทดสอบนะครับ มาเล่นสุวรรณอาจจะเจอโปรเจกต์ซ้อมชิปซ้อมไดอยู่ก็ได้นะครับ แล้วถ้าเจอก็มาทักทายกันนะครับ โปรเจกต์จะมาจำลองสถานการณ์นะครับ ตอนนี้ จากลูกไปถึงหลุมเนี่ย25 หลา นะครับ ก็ ชิปจุดตกก็อาจจะประมาณสัก 20 หลาได้นะครับ โปรเจกต์ใช้ loft 60 อยู่นะครับ ตอนนี้ นี่ loft 60 นะครับ เดี๋ยวโปรเจกต์จะไล่เรียงว่า ความไล่ความคิดก่อนว่า สมมุติว่าเราเจอลูก สถานการณ์ตรงนี้ไปถึงหลุมเนี่ยโปรเจกต์ทำอะไรบ้างนะครับ นะมาดูกันครับ อย่างแรกเลยนะ ก่อนอื่นเนี่ย สิ่งที่หลังจากที่เราตีมาเสร็จเนี่ยอย่างแรกคือเราต้องเช็คลายลูกก่อน ว่าลายมันตามหญ้าย้อนหญ้าจมหรือลอยนะครับในอย่างแรกนะ เสร็จแล้ว ทีนี้เราจะต้องเดินไปดู กรีนก่อน นะครับว่า จากลูกถึงธงเนี่ยมันมี slope อะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวโปรเจกต์เดินไปดูก่อนนะครับ โอเค ถึงธงนะครับจากลูกเนี่ย22 หลา นะฮะ slope เนี่ยจากขวาไปซ้าย ทีนี้เราก็จะมา คำนวณละว่าเราจะเล่นลูกพุ่งหรือลูกลอยนะครับ อันนี้โปรเจกต์อาจจะเล่นลูกพุ่งนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นทางขึ้นเนินนะฮะ โดยที่ พอเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะเลือกใช้ เหล็กอะไร วิถีลูกแบบไหน เสร็จแล้วอันนี้แหละที่ลัทธิ one two จะเข้ามามีส่วนกับเกมของท่านนักกอล์ฟนะครับโอเค 22 หลาธง จุดตกของผมอาจจะประมาณสัก 16-17 หลาแล้วพุ่งนิดนึงนะครับ เราเลือกเหล็กแล้ว โอเค เทคนิคคือ จะเล่นลูกพุ่งก็ตำแหน่งลูกไว้ขวาน้ำหนักอยู่ซ้าย โอเค พอเสร็จแล้ว จังหวะที่เราซ้อมสวิงเนี่ย ผมอยากให้เรานับจังหวะในใจละนะครับ เหมือนกับที่เราซ้อมสวิงตอนช็อตสวิงเต็ม full swing นะครับ โอเคเงี้ย one two ระหว่างที่เรานับจังหวะเนี่ย ให้เราหาความรู้สึกไปด้วยว่า ไอระยะที่เราจะชิปไปเนี่ย น้ำหนัก one two ของเราอ่ะมันสั้นยาวขนาดไหนนะครับ ในเรื่องของการชิปเนี่ย มันจะมีเรื่องของขนาดของวงสวิงเข้ามามีส่วนละนะครับ อย่างของ full swing เนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นสวิงเต็มหรือสวิงครึ่งวง ลูกชิปก็เหมือนกันนะครับ ของผมเนี่ย17 หลาก็อาจจะขึ้นประมาณสักเลยหัวเข่ามาหน่อยนะครับอ่ะ one two one two พอแล้ว routine แต่ละคนจะไม่เหมือนกัน บางทีโปรเจกต์ซ้อม one two เสร็จแล้ว โปรเจกต์จะออกมาเล็ง แล้วหาจุดผ่าน แล้วก็เข้าไปชิปเลยด้วยจังหวะ one two เมื่อกี้ หรืออีกแบบหนึ่งพอเราหาจังหวะ one two ตรงนี้ได้เรียบร้อยแล้ว น้ำหนักได้แล้ว one two อย่าลืมนะ เทคนิคกับน้ำหนักรวมกันอยู่ในนี้เลยนะ ใน one two ของเรา one two พอได้เสร็จแล้วปุ๊บ เดินเข้าไป แล้วก็ชิปเลยนะของโปรเจกต์เนี่ยแล้วแต่เลย แล้วแต่ความรู้สึกตอนนั้นว่า feeling จะเป็นยังไงนะโอเค เดี๋ยวโปรเจกต์เล่นให้ดูลูกนี้นิดนึง one two one two โอเค สวยงาม เนี่ยในขณะที่โปรเจกต์ขับเคลื่อนไม้ลงไปตีลูกเนี่ย โปรเจกต์ก็มีจังหวะอยู่ในใจก็คือ one two แบบที่เราซ้อมเมื่อกี้ จริงๆกอล์ฟอ่ะมันเป็นกีฬาที่ออกเสียงได้นะ ถ้าสมมุติท่านบอกว่านับในใจมันอึดอัดอ่ะพูดออกมาได้เลย เบาๆก็ได้ ถ้ากลัวเพื่อนร่วมก๊วนจะรู้ trick นี้ก็ one two เบาๆอ่ะเอาใหม่ one two one two ได้จังหวะแล้วนะ เดี๋ยวลูกนี้ลองนับจังหวะให้ออกเสียงหน่อย one two ลงเลยไหม เกือบไป พอจะเข้าใจความรู้สึก ที่โปรเจกต์ถ่ายทอดไหม คือ อย่างเงี้ยแบบ เรา มีการแลกเปลี่ยนกันอย่างเงี้ยโปรเจกต์อยากให้แบบว่าถ้ามีใครมีข้อสงสัยนะ คอมเมนต์มาได้เลยจะเห็นว่าโปรเจกต์อะตอบทุกคอมเมนต์เพราะว่าทุกคอมเมนต์เนี่ยมีความสำคัญกับโปรเจกต์หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการติชมหรือการแนะนำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยโปรเจกต์เก็บมาเป็นข้อมูลหมดนะครับโอเคเดี๋ยวดูอีกที ลายอันนี้เป็นลายแฟร์เวย์เรียบๆเนียนๆนะ one two one two one two โอเค3ลูกถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูชิปข้างๆกรีนกันนะครับระยะใกล้ๆหน่อยนะครับไป ช่วงคั่นโฆษณานะครับ อันนี้ทางฝ่ายสนามคือจะ เอาหญ้าที่ไม่ดีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เอาหญ้าที่มัน
ยาที่มันกาย
หญ้าที่มันกลายพันธุ์แล้วออกนะตามขอบเพราะว่ามันบางทีมันชอบมารวมกับขอบฟินใช่ไหมฮะนี่ดูวิธีนะครับ
ใช่ครับ
นี่เจาะออกมาแล้วเจาะออกมาเป็นรูสี่เหลี่ยม เป็นบล็อกนะครับ ซึ่งทางสนามเนี่ยก็เตรียมมีหญ้าอนุบาลมาแล้วเนี่ย ที่เป็น เรียกว่าเป็นหญ้าที่แบบเพียวๆหญ้าดีๆนะครับ นะมันจะมีหญ้าแบบแซมๆที่มันไม่ใช่ เนี่ย พวกนี้มันพอมันอยู่นานๆมันก็จะกลายพันธุ์ ของสุวรรณนี่ไม่ยอมปล่อยให้มันกลายพันธุ์นะก็เลย ปะตลอด แป๊บหนึ่งก็ เข้าที่แล้วเนาะตรงเนี้ยแป๊บเดียว
ประมาณ2 อาทิตย์
2 อาทิตย์เนาะ2 อาทิตย์ก็จะกลืนเป็นกรีนเดียวกัน นะนี่ก็ เอาทรายข้างในออกก่อนให้มัน
ใช่แล้วก็เปลี่ยนทรายใหม่
เท่าๆกัน
เอาทรายออก
ครับ นี่เป็นหญ้าดี หญ้าดีที่
เสร็จแล้วเราต้องทุบ
นี่พอเสร็จแล้วก็ ต้องทุบให้เสมอ กับกรีนนะฮะ นี่ นี่
มันจะมองเหมือนไม่มีอะไรอ่ะ
เนี่ย ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ เครื่องเจาะ DIY ของสนามเนี่ย นี่ทำกันเองเลยใช่ไหมไอ้เครื่องเจาะเนี่ย
แพงครับอันนี้แพงนะครับตัวเป็นเกือบหมื่นนะครับ
ฮะ จริงป่ะ
จริงครับ นี่ตัวเกือบหมื่นนะครับ
มันต้องได้สัดส่วนจริงๆอะเนาะ
ใช่ครับทุกอย่างต้องเข้าส่วนหมด อันนี้ตัวเกือบหมื่นนะครับ
น่ะ นี่
นี้
ออกมาแล้ว คือบล็อกอะมันจะต้องเท่าๆกันไงเพราะไม่งั้นเนี่ย มันไอตัวหญ้าอนุบาลที่เอามามันก็ใส่ไม่พอดีอะ แล้วไอ้หญ้านี้เอาไปไหนอะครับ
เอาไปปลูกทางเข้าอีกทีหนึ่ง
อ๋อเอาไป
คือ เราจะมาใช้ในสนามเลย
ไม่ใช้ในสนามคือเอาไปปลูกตรงที่เขาเรียกว่าอะไรอะทางเดินทางอะไรก็แล้วแต่ไป
ใช่ครับ
ไม่ได้ทิ้ง
ไม่ให้วัชพืชมันขึ้น
อ๋อ ไปวางในส่วนที่วัชพืชขึ้นได้ไม่เป็นไรแต่บนกรีนนี่เรียกว่ามันเป็นอะไรที่
ใช่
เราต้องแบบว่าละเอียดกับมันนะ
มัน ใช่ครับ
เพราะถ้าปล่อยหน่อยเดียวมันก็ลาม
อันนี้ถือว่าน้อยละตอนนั้นเยอะมาก ซ่อมไปเยอะละ ปีนี้เป็นงานที่ละเอียดอ่อนที่สุดเลย ซ่อมได้แต่ต้องให้นายเล่นได้
อ๋อคือซ่อมได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าโอ้โห
ซ่อมได้ครับ
คนนักกอล์ฟมาออกรอบแล้วพัดกันไม่ได้เลยไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับต้องซ่อมแล้วต้องพัดได้
เพราะเนี่ยหลังจากที่ทำสนามไป เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย คอลลิ่งนี่หายหมดแล้วนะเริ่มกลับมาเต็มแล้ว
หายแล้ว
น่าจะอีกประมาณสัก อาทิตย์2อาทิตย์นี่น่าจะแบบ กริบเลยอ่ะ
เดี๋ยวท็อปซอยอีกสัก
ใส่ทรายเพิ่มอีกนิดนึงอ่ะเนาะ
เที่ยวสอง ครับ
นี่ก็ถือว่าเร็วแล้วนะ
เร็วเร็ว
เนี่ยเนียนเลยอ่ะ เมื่อกี้โปรเจกต์ชิปพัดอะไรมันไม่มีปัญหาเลยนะมันวิ่งเนียนเลยอ่ะนี่ทุบละFC
ใช่ครับ
บางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะว่าวิธีการอะไรพวกนี้มันเป็นยังไง โปรเจกต์เลยเอามาให้ท่านนักกอล์ฟดูนะครับว่า สุวรรณเขาดูแลสนามสุดยอดอยู่แล้ว ท่านที่เคยมาเล่นที่นี่ก็น่าจะ รับทราบความเนียบของสนามนะครับ เดี๋ยวโปรเจกต์ไปถ่ายต่อขอบคุณนะครับ
ครับครับ
ครับผมมาทำงานกันต่อครับผม
ครับผมครับ
ครับ ทีนี้มาช็อตใกล้ๆบ้างนะครับเหมือนเดิมนับ9ดูเรื่องลายก่อน อ่ะ เดี๋ยวโปรเจกต์จะเล่นลายแฟร์เวย์เนียนๆไว้ก่อน นะสัก 2-3 ลูกแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นใน rough ดู1อ่ะ เรากะแล้วว่าจุดตกจะต้องแถวนี้นะ8 หลาทางลง ชิปเมื่อกี้มีขวาคราวนี้มีซ้ายบ้างละ แต่ทีนี้ เราจะเล่นลูก พุ่งแบบเดิมไม่ได้ละอันนี้สถานการณ์คือลูก เล่นลูกให้ลอยแล้วมีสปินนะครับ โอเคเหมือนเดิม พอได้ ลูกที่จะเล่นแล้วซ้อมเทคนิคเป็นจังหวะ one two one two One two one two one two one two Feel ก่อนนะ one two น้ำหนัก จะเล่นลูกอะไร นี่เล่นลูกลอยธรรมดา one two one two one two โอเค จะเห็นว่าจังหวะการชิปของโปรเจกต์อะโปรเจกต์จะไม่ชะลอไม้นะ คือพอเรานับจังหวะ one two แล้วอะอยากให้เราเชื่อม จิตของเราเข้ากับมือกับแขนกับไม้ของเรา ว่าเรานับจังหวะละ ก็คือ one two พอเข้าไปเล่นก็ one two อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด แต่เชื่อว่าถ้าเราซ้อมด้วย ความคิดนี้ยังไงมัน ผลงานมันจะออกมาดี one two โอ้ยนี่ตกขอบฟิน ไม่ ตกสั้นไปหน่อยฮะ โอเค one two ดี เนี่ย one two one two โอ้ย พลาดเหมือนกัน <laughs> โอเคซ้อมกันต่อ ทีนี้เมื่อกี้ชิปจากแฟร์เวย์ไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาชิปจากใน rough กันดูนะครับ อันนี้ก็เป็น rough บางๆนะฮะ แต่ก็คือ เวลาที่เราเข้าไปซ้อมชิป one two หรือการตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องดูลายละ อย่างเงี้ยลายมันลอย ลายมันลอยขึ้นมา ฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราเข้า Impact เนี่ย ถ้าเรากดลงพื้นมากเกินไป ปัญหาคือมันจะโดนใบบน นะฮะ ฉะนั้นเราซ้อม one two เนี่ยเราต้อง feel ละ ว่าหญ้าเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องจับ choke นิดนึงนะครับ เพื่อให้ ไม้มันผ่านไปได้แบบว่าพลิ้วๆหน่อยนะครับ จับ choke หน่อย one two อ่ะ จะเล่นให้ลอยนิดนึงนะฮะนี่ one two สวยงาม โอ้ลูกนี้หล่อเลยลงเลยปุ๊บอุ้ย โอเคอ่ะ ดูสิได้เป็นไง one two ไม่มีอะไรแค่ลูกลอยเฉยๆ นะครับ one two สวย ไม่มีการชะลอไม้นะ ไปกันยาวๆเลย one two โอเค เอาความรู้สึกนี้แหละ ความรู้สึกที่ซ้อมเมื่อกี้อ่ะ one two มาถึงลูกระเบิดทรายกัน จุดนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างยากนะ ระเบิดทรายตรงเนี้ย โอเค ทีนี้ เราจะนับจังหวะ ในการระเบิดทรายเช่นกันนะครับแต่ว่าเวลาที่เราซ้อมสวิงเนี่ยยังไงเราจะต้องซ้อมสวิงนอกบังเกอร์ นะต้องซ้อมที่หญ้า เพราะว่าถ้าเราซ้อมสวิงที่ทรายแล้วมันโดนทรายเนี่ยโดนปรับนะฮะหรือตอนจดก็ห้ามโดนทรายเหมือนกันครับ ฉะนั้นเราจะซ้อมหาจังหวะที่ ข้างนอกบังเกอร์นะครับ ทีนี้โปรเจกต์จำลองให้ดูก่อนนะ one two one two หรือจะสวิงในทรายก็ได้นะแต่ต้องระวังนะ คือ หาจังหวะแต่ว่า ต้องไม่เป็น feeling ที่แบบกดพื้นนะเพราะไม่งั้นปึ๊ดไปอ้าวโดนทรายนี่เรียบร้อยเลยโดนปรับ โอเค one two ทีนี้ระเบิดทรายเนี่ย มันก็จะมีเรื่อง loft ที่จะใช้แล้วก็ขนาดของสวิงนะครับ อันนี้เนี่ยโปรเจกต์ใช้ loft 60 เหมือนเดิมนะฮะขนาดของสวิงเนี่ยอยู่ที่ประมาณแขนขนาดพื้นได้นะครับประมาณนี้ one two อ่ะ one two one two จังหวะที่ผ่าน through เนี่ย มั่นใจเลยนะครับ มาลองดู สั้นไปหน่อย เนี่ยอย่างเงี้ยหนึ่งลูกเนี้ยโปรเจกต์ยอมรับเลย เหาะไปนิดนึง จังหวะ one two ไม่เด็ดขาดอ่ะเรียนรู้ต่อไม่เป็นไร one two อ่ะ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดมา เชื่อในเทคนิค และจังหวะของเรา ดี one two อ่ะ สวย สวยงาม โอเค one two เหมือนเดิมนะ one two โอเค เทคนิคตามของตัวเองเลย หรือจะไปดูในช่องโปรเจกต์ก็ได้เทคนิคระเบิดทราย แต่ว่าเรื่องนี้พูดถึงต้องลัทธิ one two นะ มา one two เยี่ยม เงี้ยถือว่าสวยแล้ว ที่บอกอะตรงจุดนี้ถือว่ายากมากนะครับ เป็นระเบิดทราย จุดตกน้อย ลายซ้ายเยอะ เป้าหมายของโปรเจกต์คืออย่างเงี้ย ขอเข้าไปพัด ให้ไม่เกินคันธง ไม่เกิน 39เนี่ยถือว่ารับได้หมดเลยนะครับ one two โอเค เด็ดขาดนะฮะ เชื่อในลัทธิ one two one two เลยหน่อย โอเคแหละ เพราะว่าตรงนี้ถ้าเหยาะนิดเดียวไม่เด็ดขาดนี่ต้องระเบิดอีกรอบนึงเลยนะ ไม่ง่ายนะฮะ โอเค มาใช้จิตหน่อย ตกเข้ากรีนไปสักหลาหนึ่งแล้วสปินขวาเนี่ย มาโอเค น้ำหนักได้แต่ลายไม่เลี้ยว อีก2ลูก one two one two สวยงาม ลูกนี้สวย โอเค สวยมาก พอเช้าเช้ามาภูมิแพ้กำเริบอีกแล้ว จามน้ำมูกไหล one two แบบนี้นะ เยี่ยมมาก ลูกนี้สวยเลย เข้าพอดีเลยที่คิดเลย โอเคนะลัทธิ one two สู้เขา FC Golfjetsup ทุกคน โอเคครับ FC ทุกคนครับ หวังว่า episode 2 ลัทธิ one two ในเรื่องของการเล่นลูกสั้น จะช่วยท่านนักกอล์ฟให้เล่นกอล์ฟได้ดีขึ้นนะครับ ท่านใดที่เอาไปทดสอบทดลองแล้ว เป็นยังไงสามารถบอกโปรเจกต์ได้นะ โปรเจกต์ก็อยากได้ feedback เหมือนกันว่าตำราที่โปรเจกต์เขียน จากประสบการณ์ของโปรเจกต์เนี่ยมันใช้ได้ผลไหมนะครับ โอเค เจอกันใหม่ EP ที่ 3 นะครับ เป็นเรื่องของการพัตต์แล้วทีนี้นะครับ เราไล่เรื่องของสวิง เรื่องของลูกสั้นแล้ว EP ที่ 3 จะเป็นลูกพัตต์แล้วนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ลัทธิ one two ของโปรเจกต์ครับ ไปแล้วครับ Golfjetsup ครับ สู้ๆครับทุกคน
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they cannot.